เมื่อเร็วๆนี้ฝ่ายโพลีกราฟเพิ่งรายงานด้วยว่าเซอร์เกย์ นาริชคิน ผู้อำนวยการหน่วยงานข่าวกรองต่างประเทศรัสเซียดำเนินการเผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิดผิดๆออกมาว่าชาติตะวันตกและยูเครนกำลังหาทางทำลายคริสตจักรนิกายออร์โธดอกซ์ในยูเครนอยู่ นี่เป็นความเท็จครับ ในความเป็นจริงประเด็นที่ว่าคริสตจักรนิกายออร์โธดอกซ์ของยูเครนยังคงถูกควบคุมโดยพระสังฆราชรัสเซียเป็นเรื่องที่มีการโต้แย้งและถกเถียงกันในหมู่ชาวยูเครนอยู่ด้วย ในเวลานี้นักบวชนิกายออร์โธดอกซ์หลายสิบคนในยูเครนกำลังถูกสอบสวนหรือเผชิญหน้ากับการดำเนินคดีอาญาในข้อหาว่าให้ความร่วมมือกับกองกำลังรัสเซียหรือไม่ก็ให้การสนับสนุนความพยายามทำสงครามของมอสโกขณะที่มีการบุกตรวจค้นอารามและโบสถ์รวมทั้งสถานที่ปฏิบัติกิจอื่นๆของนิกายออร์โธดอกซ์ในยูเครนโดยทั้งหมดนี้เป็นเพราะการเชื่อมโยงเชิงสถาบันระหว่างนิกายออร์โธดอกซ์ของยูเครนและของรัสเซียซึ่งเป็นผู้รุกรานยูเครนอยู่ในเวลานี้ครับ แต่รัสเซียเองก็พยายามปั่นสถานการณ์เข้าข้างตัวเองด้วยการกล่าวอ้างอย่างผิดๆว่าเกิดสงครามศาสนาต่อผู้นับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์อยู่โดยสถาบัน Institute for Study of War ซึ่งเป็นหน่วยงานคลังสมองที่ตั้งอยู่ในกรุงวอชิงตันกล่าวว่ามอสโกได้ใช้ศาสนาเป็นอาวุธเพื่อจะได้ใส่ความยูเครนว่าเป็นปีศาจและเพื่อทำให้รัสเซียดูเป็นผู้ปกป้องคุณค่าของชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ ในทางกลับกันสถาบัน Institute for Religious Freedom ในกรุงเคียฟตีพิมพ์รายงานฉบับหนึ่งออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ระบุว่ามีอาคารทางศาสนาสถาบันศาสนศาสตร์และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อย 294 แห่งที่ถูกทำลายอย่างย่อยยับได้รับความเสียหายหรือถูกบุกปล้นโดยกองทัพรัสเซียในยูเครนนับตั้งแต่เมื่อการรุกรานของรัสเซียเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีค.ศ. 2022 ครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน